ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาทำบายศรีปากชามสวยๆแบบนี้ให้ดูอีกแล้วนะครับ เรามาติดตามกันนะครับว่าทำแบบไหน
เรามาเข้าช่อกันนะครับขั้นแรกหัว หรือว่ายอดบายศรีของเรานะครับ นี้ เราก็เอามาห่อใบตองแก่อีก2ชั้นนะครับ เพื่อที่จะส่งไม่ให้ ยอดมันจมนะครับ เวลาเข้าช่อ เอาเศษใบตองมาต่อตรงหาง เพื่อที่จะเข้าช่อให้ได้อวบนะครับ เอานิ้วมาวางได้ให้ได้ระดับนี้นะครับ แล้วก็ผ้านุ่ง แม็กไว้ด้านหลังให้เรียบร้อย ยกนมเข้ามาหา นิ้วนะครับ แล้วก็แม็กด้านหน้าไว้ด้วย ตามสเต็ปนะครับ เอานิ้วมาวาง แล้วก็ผ้านุ่งแม็กด้านหลังไว้ด้วย พอครบ9นิ้วนะครับ ก็นำผ้านุ่งอีกอันนึงมา แปะไว้ด้านหลัง แล้วก็ห่อเก็บรายละเอียดนะครับ ตัดในส่วนเคินออก แล้วก็จะได้ใบช่อใบสีใบตองอ่อนสีหวานๆอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเย็บแมงดานะครับ ลงในแมงดาด้วยสโหนนะครับ ก็จะมีขอบสีขาวแล้วก็ด้านในจะเป็นสโหนพ่นสีชมพูนะครับ ประกอบบายศรีลงไปในชามนะครับ ชามที่ใช้ก็เป็นชามขนาด 7 นิ้วนะครับ เป็นชามสีขาว โดยที่ นำกรวยจีบตั้งไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ช่อใบสีแม่เก้า ที่เป็นช่อใบตองอ่อนที่ทำไว้ ประกอบให้อยู่ใน3มุมนะครับ ตรงหัวตรงปลายช่อก็ดัด นิดนึง ระหว่างช่อใบสีนะครับ ก็ประกอบแมงดาลงไปนะครับ ในแมงดานะครับ ก็จะมีลวดสามารถ เสียบ เข้าไปในชามได้ง่ายนะครับ มัดตัวมาลัยกุหลาบก่อนนะครับ แล้วก็มัดตัวมาลัยซีกดอกรักนะครับ ทับเป็นชั้นที่สอง ก็เอามาลัยซีกรักยกตานะครับ เส้นที่สั้นกว่ากัน มาใส่ด้านบนนะครับ มัดให้เป็นวงเล็กๆ บนยอดบายศรีนะครับ ใส่ตุ้มยอดเป็นดอกบานไม่โรยนะครับ ข้างบนก็ใส่ตุ้มนะครับ แต่ว่าอันนี้จะมีไข่ยอดด้วย เป็นไข่ต้ม แล้วก็ทำที่รองดอกรักเป็นทัดหูอย่างดีนะครับ บายศรีของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามาดูรายละเอียดนะครับ ตั้งแต่ด้านบนลงล่างนะครับ บางชิ้นอาจไม่ได้ทำให้ดูก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ในส่วนของยอดของในส่วนของมาลัยนะครับ แล้วก็ตัวบายศรี ฝากเพื่อนนะครับที่เข้ามารับชมในช่อง DIY Baysri นะคะฝากเพื่อนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างเป๊ะด้วยนะครับกับช่างชี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ